ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากผลการเลือกตั้งนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ สีส้มก็มานะครับ สีส้มในที่นี้ก็น่าจะเป็น BTC ด้วยนะครับ สีส้มเขาก็มานะครับ ตอนนี้สีส้มตอนนี้ก็บวกอยู่ เก้าแสนหนึ่ง นะครับ สัญญาณก็บวก ยู เอส ดี ก็บวกไป สองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ถือว่ามาแรงทีเดียวนะครับสำหรับสีส้มนะครับ ซึ่งนะครับก็เป็นเหตุเป็นผลว่าไม่อ่าคือมีเราต้องไม่มีลุงนะครับ คือมีลุงต้องไม่มีเรานะครับ ก็เป็นไปตามสโลแกนนะครับ ผลการเลือกตั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่ายังมี คนแก่ๆนะครับ สวเราเราก็ไม่ได้ว่าเขาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นนะเขาจะรู้รับรู้ข่าวสารรวดเร็วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการยังคงเลือกพลังประชารัฐแล้วก็รักษาไทยอะไรพวกนี้นะครับ ทั้งสองพรรคของลุงก็มาแรงแล้วก็มีการสนับสนุนรุนแรงเหลือเกินนะครับ สามสี่ ล้านเสียงนะครับ ที่เลือกรอรสชนะครับ รสทชอะไรพวกนั้น มันยังคงมีหลงเหลือนะครับ แม้ว่าทางก้าวไกลเขาจะได้ไปสิบกว่าล้านเสียง แล้วก็เพื่อไทยก็ตามมา เจ็ดหรือเก้าล้านนะครับ แต่สรุปโดยทั่วไปนะครับ มีผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด ห้าสิบสอง ล้านคนนะครับ ของของประเทศไทยนะครับ มีผู้มีสิทธิ์ ห้าสิบสอง ล้านนะครับ เมื่อมีผู้มีสิทธิ์ ห้าสิบสอง ล้าน ต้องการเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบสอง ล้าน ปรากฏว่าเขามาเพียงมามีการเลือกตั้งเพียง สามล้านสี่ สามสิบ สามสิบเจ็ด ล้านกว่านะครับ ก็เป็นทั้งหมดก็ตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากดูบัตรการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ เขาก็สรุปออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูการสรุปอีกที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรอทางด้านกกต.ออกมาประกาศนะครับ ก็น่าจะเป็นวันนี้ตอนเที่ยงหรือตอนไหนไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าอยู่นะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มมีการโค้งกลับนะครับ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ ก็หมายความว่าราคาก็กำลังจะเริ่มดีดกลับนะครับ เพราะอะไรครับ เนื่องจากว่าการขึ้นลงของราคานะครับ ปกตินะครับ จากปกตินะครับ ถ้าเขาชนต่ำสุดเนี่ย ชนบริเวณด้านนี้เสร็จเขาก็ต้องมาชนด้านบน ดูเหมือนว่าด้านบนจะสั้นนะครับ ก็ราคาก็จะไซด์เวย์มาชนด้านบนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าภาพอดีตนะครับ ภาพความทรงจำในอดีตนะครับ เขาบอกยังไงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาชนกรอบด้านล่างนะครับ จะถูกบีบบังคับให้ไปชนกรอบด้านบน เมื่อชนกรอบด้านบนเสร็จก็จะถูกบีบบังคับให้ถูกมามาชนกรอบด้านล่าง เมื่อชนกรอบด้านล่างก็จะกลับขึ้นไปชนกรอบด้านบน นี่คือแนวทางในการเคลื่อนตัวของจังหวะราคา ที่เราพอจะจับได้และ ถ้านักทุนควรจะเข้าเก็งกำไร เมื่อราคามาชนกรอบด้านล่างนะครับ มันเป็นเป็นบทสรุปของการในการลงทุนนะครับ ก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงมาชนกรอบด้านล่างเนี่ยท่านต้องหาทางเข้าช้อนนะครับ แล้วราคามันจะ sideway ขึ้นไปชนกรอบด้านบน กำไรอาจจะได้มากหรือได้น้อยนะครับ มันก็อยู่ที่จังหวะของการ เบี่ยงเบนของจังหวะ sideway ลงมา ถ้ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นราคาของ BTC เนี่ยนะครับ BTC นะครับ ดู BTC นะครับเขาก็จะชนกรอบด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปชนกรอบด้านบน มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของการเคลื่อนตัวก็คือ เมื่อเขาชนกรอบด้านล่างเสร็จนะครับ เขาก็ต้องพุ่งขึ้นไปชนกรอบด้านบน ก็จะถือว่าเป็น กำไรมโหฬารนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั่นคือ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาเล่น เล่นคริปโตที่มันเป็นจังหวะ sideway up นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วราคาก็จะ sideway อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะชี้ขึ้น RSI ก็จะชี้ขึ้น ราคาก็จะพุ่งพรวดขึ้นไปชนด้านบน เพราะฉะนั้น BTC ก็บอกว่าจากตรงตรงนี้นะครับ ราคามันจะค่อยๆไปที่หนึ่งล้านสองนะครับ จากตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่ง นะครับ ก็เรียนให้นักลงทุนทราบนะครับว่า ท่านจะเก็งกำไรได้อย่างไรนะครับ หลังจากที่ประเทศไทยนั้นนะครับ ยินดีเป็นสีส้มนะครับกทมนั้นแลนสไลด์นะครับ เหลืออยู่ สอง สาม เหลืออยู่ สอง สาม จุดนะครับ เหลือ สอง สาม เขตนะครับ เพื่อไทยแข่งมากับก้าวไกลนะครับ ก้าวไกลที่ก็คือว่า เป็นมือใหม่นะครับ ไม่มีนอกไม่มีใน ไม่มีการกินนะครับ ไม่มีการใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเพื่อไทยเอาเอานักการเมืองเก่าๆลงไป ซึ่งหนึ่ง มันมีความฝังใจเดิมๆว่านักนักนักการเมืองเก่าๆนั้น คือเขาเขาเขาเกลียดนะครับ หมายความว่าดูเหมือนอย่างทางที่พัทยา บ้านใหญ่แพ้แพ้ลาบเลยนะครับ ขนาดบ้านใหญ่เขาย้ายมา ถ้าเป็นเรื่องสมัยเก่าๆคือยังไงก็ได้คะแนนยังไงก็ยังยังไงก็ได้ชนะนะครับ แต่ปรากฏว่าหนนี้นั้น เทคะแนน แล้วก็ทุ่มคะแนนให้กับพรรคก้าวไกล เพื่อจะให้ไปสู้ต่อกับลุงนะครับ ไม่เอาลุงคือประหารลุงว่ากันเถอะ ยังไงต้องเอาลุงมาประหารให้ได้ ก็เป็นเหตุเป็นผลให้เกิดให้เกิดการ ล้มช้างนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ ถูกล้มช้างทั้งเชียงใหม่ก็มีโอกาสเกือบพ่ายแพ้นะครับ เกือบทั้งจังหวัดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะหลายปีแล้วนะครับที่ลุงโทนี่บอกว่าจะกลับมาอย่างงู้นอย่างนี้ จะกลับมาแล้วจะกลับมาอีกแต่สุดท้ายไม่กลับ แล้วก็ไม่กล้าร่วมมือ บอกว่าให้เสื้อแดงชนไปเลย ยังไง ลุงโทนี่จะช่วยเต็มที่แต่ปรากฏคือไม่มีการช่วยอะไรเกิดขึ้นนี่คือข้อเสียนะครับหนึ่งอย่างนะครับประชาชน เห็นได้ได้จากความประพฤติ ส่วนบุคคลของแต่ละคนนะครับเราไม่ได้ว่าเขานะครับแต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่าการสูญเสียหรือการ พ่ายแพ้ของเพื่อไทยนั้นเกิดจากอะไรคือเขาพูดได้จริงนะครับพูดได้ซาบซึ้งแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดไปแล้วพูดมามันก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากว่าจะไม่แก้ไขในจังหวะถัดซึ่งก้าวไกลเขาชี้ชัดแล้วก็เด่นชัดแล้วก็ทำก็น่าจะทำได้จริงนะครับเพราะว่ายังไงซะต้องให้โอกาสก้าวไกลได้ทำดูก่อนนะครับแล้วเขาจะมีเขียน เอ็ม โอ ยู ต่างๆว่าถ้าเกิด ต้องการเข้ามาอยู่ในรัฐบาล คุณจะต้องมี เอ็ม โอ ยู คือพูดในสาธารณะต้องมีประโยชน์อะไรให้แก่กันและกันคือต้อง ให้เปิดเปิดเผยนะครับไม่ใช่มาเจรจาอย่างคราวก่อนที่ งูเห่าไปหา ลุงนะครับทีนี้งูเห่าก็ตายยกคอกนะครับหลังจากที่มีการ มีการ มีการเลือกตั้งกันที่เกิดขึ้นนะครับงูเห่าที่คิดว่าตัวเองนั้นมีดีมี คุ้มประชาชนคุ้มหัว ก็ทำเย่อหยิ่งทำ ไม่สนใจ ทำว่าตัวเองมีราคาก็ถูกขายถูกชักจูงถูกซื้อไปนะครับนี่แหละครับประชาชนเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าคุณมีความจริงใจหรือมีความต้องการที่จะทำเพื่อประชาชนหรือเปล่ารับปากประชาชนไว้ว่ายังไง แล้วสุดท้ายแล้วคุณมาหักหลัง คุณก็ต้องโดนแบบนี้เมื่อคุณไม่มีใจไม่มี ความมั่นใจให้กับเขา เขาก็ไม่มีความมั่นใจให้กับคุณเขาจะเลือกคุณไปเพื่ออะไร อย่างน้อยไปตายอาดาบหน้ากับก้าวไกลยังจะดีกว่านะครับนี่ก็คือการ บทสรุปนะครับอย่างบางคนบางคนก็โอ้โห เสื้อแดงอย่างงู้นเสื้อแดงอย่างนี้พยายามเรียกเสื้อแดงกลับมาเพื่อดึงดูดชาวเสื้อแดงปรากฏว่าเสื้อแดงเขาก็เบื่อนะครับสิบกว่าปีแล้วไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเก้าปีแล้วก็ ยังทำอะไรกับลุงไม่ได้ ลุงมีแต่กฎหมายอยู่ในมือลุงฟันโน่นฟันนี่สุดท้ายแล้วเสื้อแดงช่วยกันเองไม่ได้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ที่จะจะต้องเชื่อกันต่อไปเมื่อคุณเชื่อเชื่อช่วยเสื้อแดงไม่ได้ แล้วคุณไม่ action ไม่ออกไม่ ยังคงเก็บเสื้อแดงไว้แล้วก็ นั่งอมพงำเหมือนกับเป็นประธานเสื้อแดงแล้วก็ดีแต่ไปออกนู่นออกนี่แล้วก็ไม่ออกว่าต้องนัดเสื้อแดงมาชุมนุมทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับ คืออย่างน้อยต้องมีกิจกรรมของเสื้อแดงมาเรื่อยๆแต่อันนี้คือคุณหายไปเลยเพราะคุณกลัวลุงนะครับ ลุงเขาก็มีมาตรการเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นดีแล้วที่เขาไม่กลับไปเลือกลุงแต่เขาออกทางก้าวไกลอันนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับท่านนักลงทุนครับคือเราวันนี้เราก็มาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้หน่อยนะครับก่อนที่จะไปเข้าทิศทางของคริปโตแต่ดูดูแล้วคริปโตก็ยังคง sideway กลับขึ้นมานะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้นนะครับยกเว้น บางตัวที่เขาลงแล้วลงเลยนะครับ จังหวะขาลงของเขานะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะขาลง แล้วก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับยังคงลงแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสวิงกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตัว KUBCOIN นะครับเขาสวิงกลับเพราะอะไรครับ เพราะว่าดูจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจะโยกตัวกลับขึ้นไป แต่ตอนนี้มีการย่อตัวนิดหน่อยนะครับ ก็เดิมทีก็ลงมาที่ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไป ห้าสิบ บาท หลังจากราคาค่อยๆกลับขึ้นมานะครับ JFIN ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ราคาก็ ย่อตัวลงไปนะครับที่ แปด บาทนะครับ แต่นะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ เพราะว่าเขาทำ new low นะครับ เมื่อมี new low คุณก็ต้อง ทำใจว่าจะต้องมี new low อีกครั้งหนึ่ง ยกเว้นว่าการเคลื่อนตัวจะ sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ยาวนานถึงเกือบ สอง อาทิตย์ ต้อง หนึ่ง อาทิตย์ขึ้นไปถึง สอง อาทิตย์นะครับ เมื่อประมาณนั้นราคาก็จะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ตอนนี้ของ JFIN ก็เลยลงมาที่ แปดจุดเจ็ดเจ็ด บาทนะครับ ก็ดูกันแบบนี้นะครับว่า การเมืองกับคริปโตมันมันไปด้วยกันได้ยังไงนะครับ ดูนะครับว่าจังหวะของมันเริ่มดีขึ้นมาทุกตัวนะครับ แอล ดี โอ ก็บวกนะครับ Dogecoin ก็บวกนะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็เป็นสีส้มนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้หวาดผวากับสีส้มนะครับ ถ้าเป็นจริงๆก็คือว่ามันน่าน่ากลัวนะครับ การกลับมาของสีส้ม แล้วเขาก็ ประเด็นก็คือต่อไปว่า ในการดำเนินงานการทำ ในการที่จะบริหารประเทศชาติ เมื่อคุณรับรับปากประชาชนไว้แล้วนะครับ สิ่งต่อไปจะต้องทำให้ได้จริงนะครับร้อยวันเขาจะทำอะไรอย่างที่เขาพูดไปแล้ว เขาต้องทำให้ได้ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ต้องมาสารภาพกับประชาชนว่าทำไมถึงทำไม่ได้ อันนี้สำคัญเพราะว่า มันจะเป็นตัวแปรในการเลือกครั้งต่อไป ต่อไปนี้ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่นะครับ เสียงของประชาชนจะเป็นใหญ่นะครับ ทีนี้ผู้มีอำนาจจะต้องเกรงกลัวในประชาชนนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ทำจริง คุณไปกินนอกกินในไป ทำนู่นทำนี่ให้มันเกิดความเสียหาย ขึ้นมาแต่ละครั้งอันดับอันดับลำดับต่อไปนะครับ ก็คือกกตจะต้องติดคุกนะครับ คือเขาจะต้องเล่น เล่นกันกลับขึ้นมานะครับ แต่ก่อนกกตจะติดคุกกกตก็ต้องมีการวาง วางเกมกันก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทันเกมของเขานะครับ เราก็จะมีความต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องมีมี mindset ที่ดีนะครับ ต้องต่อต่อรองและรับได้นะครับ ในเกมรูปแบบเกมนะครับ แต่ว่านะครับในในจังหวะต่อไป เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือนะครับ มีมือถือกันทุกคนออนไลน์กันได้ทุกคนนะครับ ต่อไปก็คือการโกหกการโกงกันนี้มันจะยากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณมีการโกงหรือมีการเลือกอ่าพวกนี้ใช่ไหมครับมันรูปมันจะขึ้นมาแล้วก็คลิปมันก็จะขึ้นมาว่อนในในอินเทอร์เน็ตนะครับคลิปเดียวก็สามารถเรียกผู้ชมเข้ามาเป็นล้านๆแล้วก็เข้ามาเข้ามาตัดสินกันนะครับนั่นคือต่อไปคือความเป็นจริงของประเทศนะครับที่จะช่วยนะครับช่วยช่วยประชาชนนะครับให้ยังมีสิทธิ์มีเสียงเหนือกว่าสิ่งที่ เรียกว่าอำนาจเก่านะครับเพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังแล้วในการวิจารณ์แต่ละอย่างนี้เราต้องวิจารณ์ให้มันเป็นกลางที่สุดนะครับ คือลุงก็พยายามจะวิจารณ์อย่างเป็นกลางนะครับคือไม่ให้กระทบกระทั่งใคร ให้เกิดข้อกังขาหรือข้ออะไรต่อใครนะครับเราก็ต้องออกออกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่งั้นซะ คือการเป็นความเป็นคู่ความกันนี่มันมันเสียหายทั้งทั้งทั้งระบบนะครับทั้งหลายอย่างนะครับเราดูนะครับ Dogecoin นะครับ เมื่อจังหวะ Dogecoin กลับมาก็คือเมื่อจังหวะสูงสุดเสร็จเขาลงมาต่ำสุดเขาต้องกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ แต่จังหวะเขายังลงมาไม่สุดนะครับ ยังไงเสีย ยังไงเสียราคาต้องมาแตะที่ต่ำสุดเพราะฉะนั้น ซื้อไว้เลยครับที่ สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง ของ Dogecoin นะครับ ดูเหมือนว่าราคามันจะกลับไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงซะ มันจะต้องกลับลงมาที่ สองจุดสอง นะครับ จะลงมาต่ำที่เดิมนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับตอนวันนี้วันที่สิบห้านะครับ ราคามันอยู่ที่ สองจุดสี่ แต่ว่าถ้าเราซื้อไว้ที่ สองจุดสอง รอไว้ได้เลยนะครับเราจะได้กำไรนะครับอันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปจริงอย่างที่ เราต้องเห็นหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับราคามันก็จะค่อยๆ สวิงมานะครับอย่างน้อยนะครับราคาก็ คือมันจะลงต่ำไม่สุดแต่ว่ามันดีดชั่วคราวแค่นั้นเองนะครับมันดีดขึ้นไปนะครับดูชิบะอินุนะครับยังอยู่สามตัวด้านหลังนะครับอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบหกเหมือนเดิมนะครับแม้ว่าเขาจะบวกขึ้นมานะครับ ชิบะอินุก็ยังคง ยังคงด้อยค่าหรือว่าน้อยค่าอยู่นะครับ H bar ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับสัญญาณต่างๆก็ยังคงมีทั้งบวกและลบนะครับก็เป็นไปตามเรื่องราวปกตินะครับแน่นอนว่า เขาพากันบวกนี้ไม่ใช่เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นวันที่สองนะครับของการเปลี่ยนแปลง หรือเขาอาจจะร่วมแสดงความยินดีกับการที่ประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยที่แท้จริงก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับก็ลองลองพิจารณาดูเล่นๆนะครับ น้ำมันก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ราคาทองคำก็ยังคงไซด์เวย์นะครับอยู่ที่ สองพัน ออนต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมานะครับค่าเงินหยวนก็ยังคงสู้กับดอลลาร์ได้สูสีอยู่ที่ ยังยังยังลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับมีแนวโน้มทิศทางยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับในรายการไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับยังคงลบก็ยังคงลบนะครับ แต่ว่าลูน่านั้นเป็นอย่างไรนะครับลูน่าก็ ดูเหมือนว่าจะฟื้นคืนกลับขึ้นมานะครับแต่ว่านะครับ มีการ sideway ไปทางด้านข้างนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเมื่อเมื่อตกตกถึงฝั่งนี้แล้วต่อต่อไปก็ต้องขึ้นไปถึงฝั่งบนด้านนี้นะครับก็จะ sideway มาด้านบนแค่นั้นเองนะครับราคาก็ sideway มาด้านบนซื้อด้านล่างแล้วเราก็รอขายด้านบนนะก็ทำได้อย่างเดียวคือหาทุนมาลงแรงเข้าไปนะครับคือหมายว่า ลงเข้าไปแล้วเราก็จับจุดนะครับจุดต่ำสุดด้านล่างสุดเพื่อจะไปที่จุดสูงสุดด้านบนสุดนะครับยังไงก็ได้กำไรนะครับแม้ว่าจะได้สักยี่สิบบาทสามสิบบาท ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่คือการลงทุนแนวของลุงนะครับคือ อย่างน้อยเราก็ดิ้นรน แต่ว่าเราไม่ต้องไป ค่าแกงใครนะครับเราก็ เอาความสามารถของเราหามาได้ก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ทำเงินให้ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับก็คือท่านเป็นนายหน้าทาง TikTok นะครับนายหน้า TikTok ก็คือรายได้เปิด แชร์ลิงก์เปิดแชร์นู่นแชร์นี่นะครับ แล้วก็กดแชร์เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีคนมาซื้อสินค้าผ่านลิงก์นะครับ ท่านก็ได้ค่านายหน้านะครับ ลุงก็ทำมาได้สักพักหนึ่งนะครับลุงก็ได้มา สามสี่ร้อย แล้วนะครับลุงลุงได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไรได้จริงๆนะครับถ้าเกิดทุกคนพากันทำนะครับท่านลองไปลองทำดูนะครับลองเข้าไป search ดูนะครับไม่ต้องมาถามลุงว่าต้องทำยังไงนะครับ คือเดี๋ยวนี้มันค้นหากันง่ายๆนะครับมันไม่มีการปิดบังนะครับมีการ คืออยากรู้เรื่องอะไรท่านก็ไปค้นหาดูใน ใน TikTok เขาจะมีการสอนกันแต่เราไม่ต้องไปลงทะเบียนนะครับเขามี คลิปฟรีให้ดูนะครับ คลิปฟรีแล้วก็เชิญชวนกันลงมือทำนะครับอย่างท่าน คนจีนที่เป็นชาวชาวหนุ่มที่เข้ามา ขายสินค้าไป หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านวันเดียวนะครับทำออนไลน์คือเปิดออนไลน์วันเดียวขายทุเรียนไปกว่าล้านลูกนะครับ หนึ่งพัน กว่าล้านลูกนะครับเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหยวนนะครับในวันเดียวนะครับ ก็จากข่าวต่างๆท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับการเป็นนายหน้านี้มันคือหมายว่าคือทำง่ายๆนะครับก็ลองไปค้นหาดูนะครับลุงก็ลุงก็ทำได้มาแล้วนะครับแล้วก็ได้กำไรมาแค่ประมาณสักคือไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับจากศูนย์บาทนะครับเราเราก็จับจับตรงนั้นให้มา ให้เกิดประโยชน์นะครับก็มีอะไรลุงก็มาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อทุกท่านจะนำไปใช้ได้นะครับเกิดประโยชน์กับต่อต่อทุกคนนะครับลุงก็ ยินดีด้วยนะครับยังไงซะก็ฝากช anel นี้เอาไว้นะครับช anel ที่ เป็นช anel เล็กๆนะครับที่มุ่งมั่นที่จะอย่างน้อยก็เป็นที่จุดประกายนะครับให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบถึง การทำเงินนะครับโดยที่เราสุจริตใจนะครับการหาเงินจริงๆมาให้ท่านดูนะครับอย่างลุงมีกระเป๋าเท่าไหร่ลุงก็เอามาเปิดเผยเราก็ทำให้ท่านดูว่า ลุงก็พอมีกินมีใช้อยู่ในกระเป๋าพวกนี้ร้อยสองร้อยลุงก็ต้องทำนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ว่าเราเราสามารถเราอยู่ได้นะครับก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะครับถ้าในสังคมเราทุกคนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้หาเงินด้วยตัวเองได้นะครับก็เล็กๆน้อยๆก็ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับดีกว่าเราไม่มีงอมืองอเท้านะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราก็บอกต่อสิ่งดีๆให้แก่กันและกันคลิปของลุงก็บอกวิธีการดู อ่านสัญญาณของคริปโตนะครับท่านก็นำไปใช้แล้วก็ถ้าเกิดได้กำไรจริงท่านก็ก็ยินดีด้วยนะครับลุงก็ยินดีแล้วก็ มีความแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับว่าท่านมีความรู้จัก apply รู้จักประยุกต์ใช้งานนะครับในการทำกำไรก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็มาฟังการบ่นใหม่ <laughs> การบอกความในใจนะครับของของคุณลุงของลุงเล็กๆน้อยๆนะครับลุงก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ยอมรับนะครับในสิ่งที่ทุกคน เลือกนะครับเราก็ไม่ได้บังคับใครนะครับเราก็เปิดกว้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟังมาถึงณตอนนี้ก็ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเศรษฐ์คริปโตแชนแนล
Yeah. Uh.